คุณผู้ชมครับอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับนั้นถือว่าเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่ 3 ของไทยนะครับแต่ว่าขณะนี้มีปัญหาครับช่างฝีมือทักษะสูงยังคงมีจำกัด สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า GIT เดินหน้าพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องครับและปีนี้เน้นนำเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่มาพัฒนาเป็นผลงานครับ คุณสุเมธประสงค์พงษ์ชัยผู้อำนวยการสถาบัน GIT บอกว่าแม้ภาพรวมมูลค่าการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับของไทยช่วง 3 เดือนแรกของปีจะลดลง 0.28% แต่ว่ายังคงเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่ 3 นะครับมีสัดส่วน 5.80% ของสินค้าส่งออกไทย และถ้าหักการส่งออกทองคำที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปจะพบว่าตัวเลขการส่งออกเติบโตต่อเนื่อง 13.36% มีมูลค่าการส่งออกกว่า 2,500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือเกือบ 100,000 ล้านบาท แต่ว่าขณะนี้ช่างฝีมือทักษะสูงยังมีจำกัดนะครับถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องผลักดันคนรุ่นใหม่หันมาทำงานด้านอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับมากยิ่งขึ้น GIT จะลงพื้นที่พัฒนาศักยภาพช่างฝีมือในระดับภูมิภาคต่อเนื่อง ปีนี้มีเป้าหมายที่ภาคกลางและภาคเหนือเน้นนำเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่มาพัฒนาเป็นชิ้นงานเพื่อสร้างมูลค่าสู่สากล ซึ่งก็จะนำไปโชว์ในงานแฟร์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ที่ได้รับความสนใจและตอบรับจากทั่วโลกเพิ่มขึ้นทุกปี นอกจากนี้จะประสานกระทรวงแรงงานและสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับสร้างมาตรฐานกลางด้านอัญมณี ซึ่งผู้ที่เข้าอบรมเมื่อผ่านหลักสูตรก็จะได้คุณวุฒิวิชาชีพอัญมณีและเครื่องประดับเช่นการเป็นนักอัญมณีหรือนักวิเคราะห์อัญมณี รวมทั้งมีโครงการออกแบบเครื่องประดับระดับโลกนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาเครื่องประดับรูปแบบใหม่ๆเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้กับนักออกแบบต่างชาติ โดยปีนี้ตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับเติบโตไม่ต่ำกว่า 5-10% จากปีที่แล้วที่มีมูลค่าประมาณ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับ